ทำดีทั้งชีวิตแต่ตายไปตกนรกมีด้วยหรอ มีค่ะ เป็นเรื่องราวของพระนางมาริกามเหสีของพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งเป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธเจ้ามาก พาพระราชาให้มีศรัทธา แล้วก็เป็นผู้จัดอัสถิสถาน ซึ่งเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคด้วย แต่ว่าเผลอไปมีอะไรกับสุนัขตัวหนึ่งที่ห้องน้ำ ซึ่งสุนัขตัวนั้นเป็นอดีตสามีของนาง ที่เคยอธิษฐานผูกจิตร่วมกันมา พอพระราชามาเห็นก็โมโห บอกว่านางเป็นหญิงชั่ว หญิงถ่อย ทำไมทำแบบนี้ ด้วยความมีไหวพริบดีของนาง จึงโกหกพระราชาไปว่า ท่านตาฝาดหรือเปล่า ใครมองไปที่ห้องน้ำจากช่องนี้ ก็จะเห็นคนมีอะไรกับสัตว์ทั้งนั้นแหละ ไม่เชื่อท่านก็ลองลงไปดูสิ พระราชาไม่ทันเกมนางก็ลองลงไป นางมองจากช่องนั้นแล้วก็ร้องบอกว่า นั่นท่านทำอะไรกับแม่แพะน่ะ ช่างน่ารังเกียจจริงๆ พระราชาหลงเชื่อค่ะ เออ เราคงตาฝาด เวลาก็ผ่านไปถึงคราวที่นางจะตายไม่ได้นึกถึงบุญใหญ่ที่เคยทำมา แต่ไปนึกถึงว่าตัวเองเคยโกหกพระราชาเอาไว้ ทำให้จิตสุดท้ายดึงให้นางต้องไปตกนรกถึงเจ็ดวัน ก่อนจะได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ พระท่านเลยบอกว่าจิตสุดท้ายสำคัญมากให้นึกถึงแต่เรื่องดีๆ แต่เชื่อไหมคะ มันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากๆ ทุกคนลองคิดถึงตอนนี้ก็ได้ว่าทุกคนคิดดีหรือว่าไม่ดีอยู่ มันก็มีเรื่องนู่นเรื่องนี้มากมายใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะ เราต้องฝึกให้ตัวเองคิดดีบ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่เราจะหลับตานอน เพราะว่าเมื่อถึงวาระสุดท้ายที่เราต้องหลับไปจริงๆ เราจะได้นึกถึงเรื่องดีๆออกนั่นเอง